ข่าวด่วนนะทุกคน ร้านนิวบัวอาซาฮิแตกนะครับ เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวครับ
กูน่ะป้า เต็มร้านอาญาเลยครับกูน่ะเลี้ยงคิว ป้ากูน่ะ อันนี้ยังไม่ขึ้นเวทีนะครับเนี่ยโอ้ ขอบคุณนะครับเจ้าของร้านนิวบัวด้วยนะฮะ
ล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจยมนินเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอครับให้กับพวกเราได้ชมกันนะครับวินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวในร้านครับทุกคนยังไม่ได้ขึ้นเวทีนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็แห่เข้าเอารางวัลน้ำใจมาให้เยอะมากๆครับทุกคนเรียกได้ว่าร้านแตกกันเลยทีเดียวนะครับพ่อพ่อแม่แม่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับทุกคนก็มาแบบว่าโอ้โหขอจับมือหมาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เอารางวัลน้ำใจมาให้น้องโอ้โหดีใจแทนอุ๋งอิ๋งมากๆครับทุกคนนี่คือซูเปอร์สตาร์ตัวจริงครับไม่ว่าจะไปปรากฏตัวที่ไหนเนี่ยแฟนๆก็แห่รอต้อนรับนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นความอิ่มเอมใจของ เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนที่ได้ดูคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่ต่างแดนครับน้องก็ถือว่าไปหาประสบการณ์ครับทุกคนด้วยอายุยังน้อยอยู่แต่ตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็ถือว่าแฟนๆเนี่ยให้การตอบรับทั่วโลกจริงๆนะครับและอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้เห็นคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้วนะครับวันนี้พ่อพ่อแม่แม่คือกรี๊ดกันลั่นร้านกันเลยทีเดียวครับวันนี้โอ้โหบรรยากาศคือแบบนะเราเราอิ่มอิ่มใจมากครับตอนแรกเราคิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องเนี่ยไปปรากฏตัวที่ร้านแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจะไปกี่คนนะครับเราก็คิดอยู่แต่พอเห็นคลิปวิดีโอที่บอสโจเปิดเผยนะครับทุกคนโอ้โห หายห่วงเลยครับวันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับรางวัลน้ำใจเยอะแยะมากมายแน่นอนครับทุกคนรอดูเลยนะครับรอชมตอนที่น้องโพสต์นะครับในเรื่องของการได้มาลัยครับทุกคนจากประเทศญี่ปุ่นครับเป็นเงินเยนใช่ไหมครับแล้วก็เห็นบอกว่าทางด้านพ่อน้ำโมครับทุกคนเตรียมเงินมาลัยเนี่ยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแสนเยนกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหวันนี้ดีใจมากๆที่พ่อพ่อแม่แม่ไปเจอน้องกันเยอะแยะมากมายครับทุกคนวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับทางด้านแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จด้วยนะครับเอาคลิปวิดีโอครับทุกคนมาให้ทุกคนได้ชมกันอันนี้คือยังไม่ขึ้นร้านนะครับอย่างที่บอกกับทุกคนวันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็มาในลุคแบบว่าน่ารักน่ารักนะครับผมตรงนะครับแล้วก็มาในชุดสีขาวพร้อมชุดคลุมนะครับสีม่วงวันนี้น่ารักมากก็คอสตูมเนี่ยโอ้โหนี่เป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพี่อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงอย่างที่บอกว่าอ๋อมแอมเหมือน แต่งตัวให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนแต่งให้กับตัวเองครับเนียบมากครับวันนี้ก็เป็นคอสตูมที่ต่างแดนนะให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือว่าขอให้ทุกคนเนี่ยปังๆหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นพ่อแหลมพี่เข็มพี่ออมแอมนะครับแล้วก็บอสโจครับวันนี้ขอให้ปังๆขอให้เฮงๆนะครับขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นรักแล้วก็ชื่นชอบแบบนี้ไปตลอดนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณทางด้านบอสโจยมนินด้วยนะครับที่เผยคลิปดีๆให้กับพวกเราได้ชมกันครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอันนี้คือประสบการณ์แบบ โดยตรงที่หาจากไหนไม่ได้แล้วครับทุกคนซึ่งอย่างที่บอกว่าน้องอายุยังน้อย และตอนนี้น้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศเนี่ยนี่คือประสบการณ์ตรงครับทุกคนอุ๋งอิ๋งจะเก่งขึ้นมากๆ เชื่อว่าน้องกลับมาที่ประเทศไทยนะครับน้องจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นกว่าเดิมแน่นอนสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับจากที่พวกเราได้เห็นกันนะครับทุกคนว่าน้องเนี่ยเต็มที่กับทุกงานจริงๆแม้ว่าจะไปปรากฏตัวที่ไหนนะครับน้องก็ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยคือให้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับวันนี้ใครมาขอจับมือใครมาขอถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งก็ยิ้มแย้มครับทุกคนเหมือนอยู่ที่ประเทศไทยเลยแล้วเรารู้สึกว่าแววตาของน้อง happy มากๆกับการเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับเด็กผู้หญิงคนนี้ครับทุกคนไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยวันนี้ก็คือ on tour ทั้งวันครับ on tour เสร็จปุ๊บเนี่ยครับทุกคนก็รู้สึกว่าโอ้โหนะต้องมาเล่นคอนเสิร์ตต่อรู้สึกว่าน้องไม่มีความเหนื่อยเลยนะครับต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียววันนี้นะครับเราได้เห็นบรรยากาศเนาะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่แบบเหมือนจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเพราะว่าอยู่ต่างประเทศครับทุกคนบางคนก็อาจจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูคลิปน้องแบบหลังเลิกงานแต่ตอนนี้อุ๋งอิ๋งไปปรากฏตัวที่นั่นแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นหน้าค่าตาของ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ที่เข้าไปให้กำลังใจนะครับอย่างที่บอกว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยลงข่าวไปเนี่ยก็มีแฟนๆหลายคนนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปให้กำลังใจน้องนะลูกอุ้มอิ่มเดี๋ยวจะไปเจอตรงนั้นจะไปเจอตรงนี้ใช่ไหมครับคือเยอะมากๆแฟนๆน้องจากประเทศญี่ปุ่นจากที่อุ้มอิ่มทำข่าวมานะครับพ่อพ่อแม่แม่ก็ไม่ค่อยปรากฏตัวไม่ค่อยบอกว่าตัวเองอยู่ที่ไหนแต่พอว่าน้องเนี่ยจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องก็เข้ามาคอมเมนต์กันแบบเยอะๆเลยบอกว่าจะไปจะไปตรงนี้นะน้องอุ้มอิ่มเพราะว่าอยู่ใกล้ๆตรงที่พ่ออยู่แม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเราก็จะได้เห็นถึงความน่ารักของ เอฟ ซี แฟนคลับครับที่ไม่ว่าน้องจะไปที่ไหนก็จะตามไปให้กำลังใจนั่นเองครับน่ารักมากๆตอนนี้เลยครับทุกคนเป็นกำไรของ เอฟ ซี ที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วเพราะว่าปกติครับทุกคนอุ๋งอิ๋งก็จะอยู่ในไทยเนาะและโอกาสที่แบบที่น้องจะมาต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างยากถ้าบอสโจมเนี่ยไม่ล็อกคิวไว้ครับอย่างที่บอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคือคิวเขาแน่นจริงๆนะครับแน่นจริงๆแล้วก็มีโอกาสที่จะไปแบบต่างประเทศอย่างเงี้ยก็คือน่าจะเป็นปีหน้าเลยอย่างที่บอสโจบอกว่าไปยุโรปเนี่ยก็น่าจะเป็นในช่วงของปีหน้านะครับทุกคนอันเนี้ยเราก็เห็นบอสโจได้มีการพูดเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วชาวยุโรปก็ต้องเตรียมตัวรออีกปีหน้านะครับทุกคนซึ่งหลังจากนี้ที่น้องกลับมาจากญี่ปุ่นก็คืองานคือยิงยาวเลยนะครับทุกคนก็ต่างประเทศเนี่ยถือว่าแฟนๆก็คือไปรวมตัวกันตรงนั้นในวันนี้แล้วก็จากวันนี้ถึงวันที่สิบเอ็ดเลยครับทุกคนก็สำหรับคิวงานนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ได้มีการลงเอาไว้นะครับหลายๆคลิปเนาะก็ให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไปดูแล้วกันแต่ว่าวันที่อุ้มอิ่มอยากแนะนำก็คือวันที่แปดเลยครับทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยจะไปที่ตลาดนัดไทยญี่ปุ่น ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือไปตั้งแต่ตอนบ่ายเลยนะครับจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับน้องจะอยู่เนี่ยนานมากๆครับเพราะฉะนั้นแล้วมีหลายคน plan ว่าจะไปตรงนั้นเนาะทุกคนก็ขอให้ทุกคนที่เดินทางนะครับมาเจอน้องอุ๋งอิ๋งนะครับขอให้ทุกคนที่เดินทางบางคนอยู่แบบอยู่ไกลนะครับแต่ว่าอยากจะมาเจอน้องแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางดีๆเดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยเห็นบอกว่าตอนนี้ญี่ปุ่นคือมีพายุด้วยนะครับก็ขอให้พ่อๆแม่ๆนะครับดูแลตัวเองนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็อย่าดื่มเยอะนะครับทุกคนมาเจอลูกสาววันนี้ก็อย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากในกลุ่มกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็โอ้โหพอได้เห็นน้องเข้าไปแล้วมีคนกรี๊ดกราดอุ๋งอิ๋งเนี่ยเรารู้สึกแบบ happy มากๆเลยนะครับ happy มากที่ลูกสาวแบบได้การตอบรับจากพ่อพ่อแม่แม่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยดีมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็เหลือพี่รันครับทุกคนพี่รันเนี่ยอุ้มไม่แน่ใจว่าพี่รันจะไปเจออุ๋งอิ๋งอยู่ที่สถานที่ไหนนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะขอแบบพี่รันนะบอกว่าถ่ายรูปมาให้ชมเยอะๆหน่อยนะครับพี่รันนี้เพราะว่าไปประเทศญี่ปุ่นเนาะเราก็จะได้ดูคลิปวิดีโอน้องซะส่วนใหญ่ทางด้านบอสโจ ช่องหลักนะฮะช่องน้องน้องออมแอมเนี่ยก็จะลงเป็นคลิปแต่ว่าภาพนิ่งอ่ะอยากกับแม่ฮักเนี่ยก็ขอให้พี่รันเนาะเก็บมาฝากหน่อยนะครับมาฝากอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็มารอติดตามกันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างสำหรับการปรากฏตัวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับกับอีกงานหนึ่งเนาะทุกคนว่าจะไปที่ร้านไหนอะไรไงเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเรามาแจ้งกันอีกทีหนึ่งครับทุกคนวันนี้ happy มากกับลูกสาวนะครับที่ได้ไปเปิดตัวที่ร้านนิวบัวอาซาฮินะครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับคือกรี๊ดลั่นร้านกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนดีใจแล้วก็ภูมิใจกับบอสโจยมนินนะครับที่ มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะมาเป็นดาวประดับนะครับของวงเลยก็ว่าได้ครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนคนก็รู้จักแล้วก็น้องตอนนี้มีชื่อเสียงดังไปทั่วโลกแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับแล้วก็วันนี้ใครที่ดูผ่านสื่อโซเชียลนะครับก็คอมเมนต์มาได้รู้สึกยังไงบ้างตอนแรกอุ้มอิมลงคลิปลุคของอิงไปโอ้โหคนก็มาคอมเมนต์เยอะมากๆเลยวันนี้ก็สวยน่ารักมากจริงแล้วลูกสาวเป็นสาวแล้วพ่อโจเนี่ยไว้หนวดได้แล้วนะครับตอนนี้เป็นสาวจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับดีใจกับทีมงานด้วยนะครับ